ทำท่าจะไม่รอดแล้วล่ะค่ะวันนี้คปท.นัดมวลชน 11 นาฬิกาเพื่อไปสอดส่องเกี่ยวกับเรื่องทวีสอดส่องรัฐมนตรียุติธรรมว่าหลุดรอดจากรายชื่อที่ปปช.จะเข้าไปตรวจสอบกรณีป่วยทิพย์ที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจของนายทักษิณชินวัตรได้อย่างไรในเมื่อคปท.
พี่รักน้องนั้นจริงหรือเปล่า
ยื่นไป ว่าจะต้องมีการไต่สวนตรวจสอบตั้งแต่กรมราชทัณฑ์ไปจนถึงโรงพยาบาลตำรวจและกระทรวงยุติธรรมปรากฏว่ารายชื่อทวีสอดส่องไม่อยู่ใน 1 ใน
กลัวพี่เอาคำหวา นมาปอน รักจริงจงอย่าหลอกลอน
12 รายชื่อ
ขอ วอนอย่าบั่นทอนจิตใจ
คปท.สงสัย จึงไปไต่ถามเรื่องการไต่สวน
เพราะน้องเคยโดนเขาหักอก
ว่าปปช. ทำไมจึงมีกระบวนการการไต่สวนแล้วไม่มีทวีสอดส่อง
เจ็บช้ำฟก น้ำตาตกใน
เหมือนกับกรณีจำนำข้าวโกงกันเห็น
โรคระแวงยังมีไม่หายเพราะเคยปวดใจ
ทำไมไม่มีรายชื่อยิ่งลักษณ์ชินวัตร วันนี้คปท.
ไม่อยากรักใคร
จึงบุกไปถามปปช.
อีกเลย
ให้ไปช่วยสอดส่องกรณีทวีสอดส่องรอดจากเงื้อมือปปช.ไปได้อย่างไรช่วยการสอดส่องเรื่องกรณีป่วยทิพย์ชั้น 14 ที่โรงพยาบาลตำรวจของทักษิณชินวัตรกันด้วยค่ะ
พี่รักน้องนั้นจริงหรือเปล่า กลัวพี่เอาคำหวานมาปอนรักจริงจงอย่าหลอกลอนขอวอนอย่าบั่นทอนจิตใจ เพราะน้องเคยโดนเขาหักอก เจ็บช้ำฟกน้ำตาตกใน โรคระแวงยังมีไม่หายเพราะเคยปวดใจไม่อยากรักใคร อีกเลย